กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ SatAnswer ของเรานะคะ อยู่กับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ IPTV ค่ะ หรือว่า Internet Protocol Address นะคะที่เราทำความเข้าใจไปไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ
ใช่ ครับ
ก็จะมีโมเด็มใช่ไหมคะหรือว่ามาแจกจ่าย
ใช่ใช่
IP ใช้เฉพาะในบ้านเรานะคะก็จะมีทั้งแบบ
ใช่ครับ
auto นะคะ หรือว่าแบบที่ Fix
Fix
IP
IP
ก็มีเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ที่พี่เล็กพูดมาที่บอกว่าระบบ
ครับ
3G เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ 3G เนี่ยจะเป็นการให้บริการจากผู้ที่ให้บริการโทรศัพท์
อือหือ
ไม่ใช่บริการอินเทอร์เน็ตนะแต่มันจะฝากอินเทอร์เน็ตมาด้วย
อ๋อ
เขาจะเป็น IP เหมือนกันครับไม่ใช่ IP นะเป็น
ค่ะ
IP ชนิดหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราได้รับเหมือนตัวโทรศัพท์เนี่ยคือโมเด็มเลย
อืม
โดยตรงเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
ฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถจ่ายได้ไหมก็ตัวนี้ถ้าลงโปรแกรมเข้าไปก็สามารถจ่ายให้คนข้างๆใช้เน็ตได้อีกนะ
เออเออเออ เออเออเออ
เขาเรียกว่าแชร์กันใช่ไหมครับเป็น
เออใช่
My Wi My Fi My อะไรที่เขาขายกันนะครับ
เออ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  เออเออใช่
จะเป็นลักษณะอย่างนั้นฉะนั้นเนี่ยไอตัวโทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ยจะจำลองตัวเองเป็นโมเด็มด้วย
อื
เป็นตัวจ่าย
ม
IP ได้ด้วย
อ๋อ
เป็นทั้งสองอย่างเลย จะเป็นลักษณะนี้ก็จะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าโดยหลักการก็ใช้ IP เหมือนกัน
อ๋อคือแยกกันระหว่างพวก
นะครับ
Wi-Fi
ใช่ครับ
พวก LAN อะไรเงี้ยอันนี้คือจะมีเป็นตัวโมเด็มมาเลยเป็นฮาร์ดแวร์มาเลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่โมเด็มเป็นตัวเรียก ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเงี้ยที่มีระบบ
ครับ
3G
ใช่
อันเนี้ยคือเป็นโมเด็มตัวหนึ่งเลยแหละแต่แค่โทรศัพท์ได้
ใช่ ใช่โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
เออ อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าสมมติว่าเราเรียกเว็บไซต์ psiz.com หรือ psi.co.th
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเบื้องหลังของมันจะเป็นหมายเลขเหมือนกัน
อ่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอเขาแทนด้วยหมายเลขมันจะง่าย
ใช่ อือหือ
เราก็ไม่จำเป็นต้องจำว่า192.168.1 ตายเลยเราพิมพ์อย่างนี้ตายแน่เขาก็เลยแปลมาง่ายๆทั่วโลกเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
เยอะเออเออ อืม
IP ก็เริ่มเต็มละก็เริ่มมีการเปลี่ยนคลาสขึ้นมา
อือหือ
IP เนี่ยน้องที่ออฟฟิศก็ถามว่าเอ๊ะพี่ทำไม ในออฟฟิศเราเนี่ยทำไมมัน 192.168.0.1 ทำไมมันไม่เป็น20อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลาสไปเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มย่อย แบ่งให้มันแยกย่อยมากขึ้นคือให้มีหมายเลขมากขึ้น
ค่ะ อืม
สมมติว่ามีแค่192ก็ได้สมมติว่า10ล้านหมายเลขสมมตินะ
อืม ใช่
ถ้า203ขึ้นมาอีกขึ้นต้นใหม่มันก็ได้อีก 10ล้านก็เป็นอีกคลาสหนึ่งแล้วแต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสอันนี้เนี่ย
อืม อืมก็จะได้อีกใช่ ใช่เออ เออ
หมายเลขเนี่ยมันใช้อะไรก็ได้
อืม
แล้วแต่นะครับนี่คือหลักการของมันนี่คือเรื่องของ IP
อือหือ
ทีนี้มาเข้าถึง IPTV เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีหลาย ผู้ให้บริการเนี่ยบอกว่าดูได้100ช่อง40ช่องฟรีอีกกี่ช่องอะไรเงี้ยการที่ทำ
ค่ะ
IPTV เนี่ย ข้อดีของมันคือมันเป็น two way
อือฮึ
สามารถที่จะตอบโต้กับผู้ให้บริการได้ ว่าต้องการเรื่องของ หนังใช่ไหมครับสามารถที่จะกดรีโมทปุ๊บ
ค่ะ
ต่อไปที่ผู้ให้บริการผู้ให้บริการก็จะคิดค่าหนังเนี่ยมากับบิลเก็บรายเดือนของเราได้เลยเขาเรียกว่าเป็นการตอบโต้ไม่เหมือน
อืมอืมอื ม
satellite เราปัจจุบัน
ค่ะ
satellite เป็นการสื่อสารทางเดียว
one way อืม
คือรับอย่างเดียวเลย
อืมอืมอืม
ฉะนั้น IPTV เนี่ยก็จะเป็นการสื่อสาร2ทางโดยแบ่งเป็น2ประเภท
อืม ค่ะ
ประเภทแรกนี่คือดูผ่านคอม
อ่าฮะ
อย่างเช่นเราดู ทีวีออนไลน์
อ่าฮะโอเค
เราก็จะดูในคอมใช่ไหมครับเพราะสังเกตไหมครับว่าเวลาเปิดคอมเปิดทีวีออนไลน์เว็บอะไรก็ได้ที่เขียนว่า
ค่ะ อืม
IP ไอทีวีออนไลน์
ดูสดอ่าฮะ
แล้วเราก็กดช่อง3สมมตินะครับปุ๊บขึ้นมามันจะต้องรอสักพักหนึ่ง
อืม
มันจะมีช่วงเขาเรียกว่าช่วงโหลด
อ่า
เขาเรียกว่าเป็น buffer
อ่าฮะ
buffer คือโหลดเข้ามาเก็บก่อนแล้วค่อยถ่ายภาพให้เราดู
โอเคอืม
ไออันที่2ก็เลยเป็นเรื่องของ IPTV ที่ดูด้วยทีวี
อืม
เมื่อกี้ดูด้วยคอม
อ่าอ่าอา
ก็คือเราดูเว็บต่างๆใช่ไหมครับเขาเรียกว่าทีวีออนไลน์
อ๋อโอเค อ่าฮะ
อันที่2ก็คือทีวีที่ดูผ่าน Set Top Box
ค่ะ
เหมือน receiver ดาวเทียมเราเลยครับ
อืมแปลว่าจะต้องซื้อ set-top box ตรงนี้มาอื่ม
ใช ใช่ Set Top Box ตัวนี้จะเหมือนกับ receiver เรา
อ่า
แต่จะแพงกว่าเพราะมันเป็นเทคโนโลยียังใหม่อยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าข้อจำกัดของมันซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอะไรต่างๆอีกเยอะเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีวีที่เป็น Set Top Box ก็คือเราต้องซื้อเครื่องรับเนี่ยถ้าเราไปใน iStudio เราจะเห็น
ค่ะ
Apple TV
อ่ะ
Apple TV จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็คือ IPTV นั่นแหละ แต่ทำไมบ้านเราสังเกตไหมว่าไม่ค่อยมีคนซื้อนะ
อืม อืม
คือน้อยกว่า iPhone เยอะมาก
ใช่
<laughs> เพราะว่าไอ้ Apple TV เนี่ยจริงๆดีไหมมันดีนะ
เทียบกันไม่ได้เลย อือหือ
ดีในเชิงของถ้าเน็ตเสถียร
อืม
ถ้าเรื่องของความไวได้เพราะว่า
ค่ะ
มันจะกินทรัพยากรแชร์กับเน็ตในบ้านเราอีกทีนะ
อือหือ
หมายความว่าถ้าท่านใช้ ระบบนี้ Set Top Box เนี่ย ท่านก็ต้องสูญเสียความเร็วของเน็ตในบ้านบางส่วนนะครับ
อือหือ
เพื่อที่จะมาใช้ในเรื่องของทีวีด้วย
ใช่
หลายค่ายหลายที่ทำไมถึงบอกว่า ทำ IPTV แล้วไม่ค่อย work
อือหือ
ซึ่งไม่ค่อย work นะตอนนี้เพราะว่า พอเวลาเปิดทีวีแล้วเน็ตจะล่มไงครับ
ใช่
มันไป sharing เน็ตแล้วมันเน็ตเราก็ใช้ไม่ได้
ใช่
เราจะดูทีวีก็ดูทีวีเราจะเล่นเน็ตก็เล่นเน็ตมันไม่ได้ไงมัน
เออ เออ อ่าฮะ
ต้องใช้คู่กันใช่ไหมครับบางคนจะดูทีวีก็ดูไป
อืม
คนเล่นเน็ตก็เล่นไปแต่
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นอย่างที่เห็นโฆษณาทีวียี่ห้อหนึ่งที่เขาบอกว่า
อ่าฮะ ครับ
ดูหรือว่าออนไลน์ได้ในทีวีก็คือจะลักษณะเดียวกันใช่ไหม
ครับ ลักษณะเดียวกันเป็น
อ๋อ
smart ทีวี
อืมอืมอืม
สมาร์ททีวีเนี่ยก็คือจริงๆเขาไปอิงกับเว็บอย่าง YouTube อย่างเงี้ย
เออเออ
เขาสามารถที่จะดูได้ไหมดูได้นะ
เออ
YouTube กระตุกไหมมันก็นิดหน่อย เพราะว่า YouTube เขาส่งไฟล์มาไม่ใหญ่มาก
อ๋อแล้วอินเทอร์เน็ตของคุณนี่คือจะต้องแรงจริง
ฉะนั้น อินเทอร์เน็ตถ้าดูในเว็บของ YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยมันรายละเอียดไม่เยอะไงตรงนี้
ๆอืม
อันเนี้ยดูได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น IP TV Set Top Box เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะดู HD ไง
อ๋ออืม
แล้วผู้ให้บริการไม่ใช่แบบสาธารณะ คือผู้ให้บริการตรงเลย
อ่า ใช่ใช่
อย่างเช่นผู้ให้บริการที่เราติดเน็ตอยู่เขาบอกว่าเออคุณสามารถสมัครเพิ่มนะเป็น IPTV นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาจะเป็นผู้จ่าย ไอ้นี่ขึ้นมาเองนะ
เขาเป็น content provider เฉพาะตรงนี้เลย
เป็นคอนเทนต์ใช่
อ๋อ
ถามว่าเสถียรไหมผมว่าเสถียรระดับหนึ่งเลยแหละ เพียงแต่มันไปกีดขวางมันไปกินเลนของเน็ตของเรา
อืม เอ็นอืม
ทำให้คนที่ใช้เน็ตเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันอืดจังอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ชอบตรงนี้
เขาเปิดเฉพาะบางช่วงได้ไหมอะพี่เล็กอย่างเช่นสมมุติว่าเขาเป็น
อ่าฮะ
content provider ใช่ไหมเราต้องการสมมติเราต้องการซื้อหนังเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอะเราก็
ใช่ ครับครับ
เราไม่ได้ใช้เน็ตเกี่ยวกับอย่างอื่นอยู่แล้ว
เขามีฟรีทีวีมาด้วย
อืมอ๋อ
3579 มาด้วยเขาจะเอาตัวนี้มาแทนทีวีเลย
อ๋อ
มาแทน set top box ดาวเทียมเลย
อืมอืมอืม
นั่นคือเป้าหมายว่าพอต้องการอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อโอเค
ถามว่าลูกค้าเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเปิดช่วงไหน เขาก็เปิดได้ตลอดเวลาใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ใช่
เขาก็อยากดูตอนไหนเขาก็เปิดเลย
ใช่ อืมอืมอืม
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่video on demand คือจะสั่งหนังอย่างนั้นน่ะเขาเปิดเป็นช่วงได้ใช่ไหมครับแต่พอจะดู3579เนี่ย
อ่าโอเค อืม
มันกำหนดไม่ได้ไงแต่มันกิน bandwidth เหมือนกันไง
ใช่ใช่ใช่ เออเออเอออ๋อ
มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้
โอเค
ฉะนั้นเนี่ยมันในเรื่องของตัว IPTV เนี่ยปัจจุบันผมเชื่อว่าอนาคตน่ะดีนะ
อือฮึอืม
อนาคตดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง การตั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ตั้งที่เดียว แล้วสามารถใช้ได้ทั่วโลก
อืมใช่
ทำไม Apple TV มาขายในไทยได้ล่ะ ทั้งที่เซิร์ฟเวอร์เขาอยู่อเมริกา
อือฮึ
ก็เพราะว่าระบบของตัวนี้มันวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ย คือคุณตั้งแค่เซิร์ฟเวอร์อันเดียว
อือฮึ
สามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ ขาย receiver ได้ทั่วโลกเลย สมมุติว่าเราเป็นผู้ให้บริการใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เราเป็นผู้ตั้งเซิร์ฟเวอร์
อือฮึ
เราบอกเราตั้งในไทย แล้วเราส่งแรงเลยนะครับ เป็นกิกะบิตเลย
อือฮึ
ส่งไปทั่วโลก ทั่วโลกก็คือรับตัวนี้เอาไปขาย เอาสมมติว่ามีตัวแทนอยู่ในประเทศโน้น
ค่ะ อือฮึ
ขายตัวนี้ก็ไปขายแต่set top box อย่างเดียว
เออใช่
แล้วก็รายการมันก็ดึงอัตโนมัติอยู่แล้ว วิ่งลิงก์ขึ้นมาจากที่ไหนก็ได้ในโลกข้อดีของมันตรงนี้ผมเห็นว่าจริง
อ๋อ เออ
ๆ เป็นประโยชน์นะ
อืมใช่
ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยเราก้าวไปสู่การที่จะเป็นพวก ที่จะทำรายการแต่ตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆ
อืม
ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
แล้วก็ทางอเมริกาเขาก็จะขายไปทั่วอยู่แล้วซึ่งรายการเขาก็เยอะ
อืม
นี่คือข้อดีนะครับ
อืม
ไม่ต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์หลายที่
อ่ะ ใช่ใช่แต่มันก็มีข้อเสีย
ใช่ ข้อเสียของมันก็คือหนึ่งก็คือเราต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตแน่นอน
แน่นอนอืม
ต่อปัจจุบันเราต้องเสีย ทีนี้ถ้าเป็น satellite มันไม่ต้องเสียไง
อ่ะใช่จ่ายครั้งเดียวจบ
ไม่ต้องเสีย จ่ายครั้งเดียวจบ อันที่2คือมันมีรายเดือนด้วย
อืม
ไม่ใช่แพ็กเกจนี้เนี่ยไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ตนะครับคุณเสียแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเข้าไปแล้วนะแต่ถ้าคุณจะดูทีวีคุณต้องเสียเพิ่มอีก
อืมอืม อืม อ๋อ
รายเดือนเพิ่มอีก
โอเคเออใช่
สมมติว่าสัก300อ่ะ300ก็พอเอา 300นี่ไปบวกอีก600ก็เป็น
อืมอืม อืม
800-900โอ้มันก็สูงใช่ไหม
เออใช่ใช่ อืมอืมอืม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความเสถียร
เออใช่
อย่างที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย ข้อจำกัดบ้านเราก็ยังเรื่องของความเสถียร
ถูก
ยังติดขัดเรื่องนี้มาก
ค่ะ
แต่ยกเว้น lead line นะครับ lead line มันเสถียรอยู่แล้วเพราะเราจองถนนเส้นนี้เป็นของเราเลยแต่ว่าในเรื่องของการใช้แบบเน็ตที่ใช้ตามบ้านเนี่ย
อืม ใช่ใช่อือฮะ อืม
ความเสถียรยังยากที่จะควบคุม เพราะ
ใช่
สลับไปใช้ port โน้น port นี้อาจจะ
อืม
สะดุดหรืออะไรเงี้ยซึ่งจะสร้างความรำคาญให้กับคนที่ดูทีวีมากๆเลยเรื่องนี้
อืม อืมอืม
นะครับ อันต่อมาก็คือที่บอกหลายรอบก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตจะช้าลง
ใช่
ซึ่งเป็นจริงๆ มันจะดึงทรัพยากรของเน็ต
อือฮึ
ไปเยอะพอสมควรเลย
อ
ทำให้อินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่เนี่ย
ืม
อาจจะมีปัญหาได้
อืมแต่เราพูดมาตั้งนานเกี่ยวกับ IPTV
ใช่ใช่
IP address เนี่ยค่ะแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับงานระบบของเรา <laughs> เออ
งานระบบ <laughs> เกี่ยวแน่นอนหลายคนบอกว่าแล้วถ้าเราไปทำเป็นงานระบบล่ะ
ค่ะ
งานระบบเนี่ยคือปัจจุบัน IPTV ยังมีการใช้แล้วใช้มาเป็น 10 ปีแล้วด้วย
อืม
แต่ใช้ในโรงแรม เขาเรียกว่า Pay per view ถ้าน้องนิกเคยไปโรงแรมที่เขาตั้งเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์เอาไว้นะครับ
อืม ค่ะ
เขาจะมีเลยเมนูขึ้นมาปุ๊บคุณจะดูหนังอันนี้นี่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 แต่เป็นระบบ
อืมอืม
Pay per view อย่างเดียว เป็นระบบปิด
อ๋อ
แล้วก็จะมี set top box อยู่ตัวอยู่ที่ตรงใกล้ๆทีวี
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราสั่งรีโมทปุ๊บมันจะมีเมนูเลยนะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เลือกหนังเลือกเพลงเลือกอะไรได้
อื
นี่คือระบบ
ม
ที่เป็น Pay per view
อ๋อ
ในโรงแรมเป็นระบบปิด เขาเรียกว่าระบบปิด เพราะว่ายัง
อืมอืมอืมเข้าใจ
แต่ต้นทุนสูงมากนะ อย่างที่บอกว่าเรามันยังไม่แพร่หลายเพราะเรื่องนี้นี่เอง
ใช่อืม อืมอืม
เรื่องของต้นทุน
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับ ระบบดาวเทียมแล้วก็คนละเรื่อง
เนอะ
อันนั้นหลายแสนครับ
<laughs>
<laughs> เคยเช็คแล้วไม่ไหวยังไม่
เออ
work สำหรับปัจจุบันนะครับ
เออ ฮะอ่ะสุดท้ายให้พี่เล็กสรุปนิดนึงค่ะสำหรับ
ครับ
IPTV วันนี้
ครับสรุปนะครับในเรื่องของ IPTV เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราก็ศึกษา แล้วก็เพื่อนช่างก็น่าจะศึกษาด้วย เพราะว่าในเรื่องของ IP เนี่ยเราไม่ใช้แค่ทีวีอย่างเดียว
ค่ะใช่
เราใช้เรื่องของโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์
อืม
กล้องวงจรปิดท่านเจอแน่นอน
ค่ะ
และท่านได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันในอนาคตเนี่ยใช้ระบบนี้ทั้งหมดเลย
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับ อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของ IP ได้มาจาก 2 แหล่งก็คือแหล่งแรกก็คือสาธารณะก็คือผู้ให้บริการ อันที่ 2 ก็คือภายในเราสามารถกำหนดเองได้ว่าจะให้
อ่าบ้านเรา
IP จะจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ
อือฮึค่ะ
อันที่ 3 ก็คือในเรื่องของ IPTV เนี่ยถือว่าเป็นอนาคต ที่ระยะยาวเนี่ยได้ใช้แน่นอน แต่ไม่ใช่ระยะใกล้นี้
ใช่ อือฮึอือฮึ
นะครับเพื่อความเสถียรของระบบอินเทอร์เน็ตได้ดีเนี่ย IPTV มาแน่นอน
อ
ส่วนในืเรื่องของการทำงานระบบยังมีต้นทุนที่สูงอยู่
ม ค่ะ
ควรจะใช้ในระบบปิดเท่านั้น
อืมอ่ะก็จะถือว่าเป็นข้อมูลดีๆนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าเราจะได้ดูนะคะทีวีผ่านระบบ
ตอนนี้นะครับ ครับ
IPTV นะคะรวมถึงงานระบบของเราเองรวมถึงแบบช่องทางอื่นๆนะคะที่มันจะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะมีความเร็วที่ดีขึ้นนะคะเราใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ล่มด้วยนะคะอ่ะนี่คือข้อมูลที่พี่เล็กนำมาฝากค่ะส่วนเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ